โอ้โหเบิงน้องไอขาไปเศร้ากว่าคิ้วนาะไปเบิงกันเลยว่าเกมนี้ออ้ลินจะได้บ่าคือขาไดี๋ยายแทะเครืองแบบนี้นะจะเป็นเครื่องที่แห้งนาะสำหรับไอเนอะไปเบิงกันเลยเปิดเกมมาไอ้ก็ยื่นกับบดังนาะฟร์มที่หมายก็เป็นรูนอกนาะนักเวียดที่เอามาฟ้ามในส่วนหน่อยจะเจอเนาะแต่ว่าส่วนหน่อยที่เจอเนี่ยมันโหดนาะรูน็อกฟ้ามเลยท้าว่าเกินในแบบว่าเอาเรื่องเลยนาอเอาเรื่องเลยถ้าว่าเกินีพพาอว่า การได้เปรียบฟาร์มเขากันเนาะดูนกมันมีสกิลบินวอลสกิลอนาณะนะนะเออไอก้กระจำบ่ได้กันเนาะแต่ว่าบาดังนี่นะเจ้ายืนกับมาซาบอกใ้เนาะเพราะว่ามาซาตึง้งขึ้นไปเออโอ้ยถือแต่สกิลคอยหล่อเนาะเราผงม,มาปุ๊บสกิลซองแล้วมาปุ๊บคอยกดหิ้วเลือดใส่เลยเนาะแบบว่าเหมือนหายแบบหายตัวไปเลยนะเออโคตรเท่สังเกตเบิึงในแมเมกิลมีฟาร์มทีมเขาเนาะเฮายบุษะเจะมาหลวงคอยเนาะเห็นเลือดคอยเลือดแถบเดียวเนาะ เพื liberal, gray, gray, green, tamam, spring, oh ่อนกัจำมาลวกข่อยคนเลยกดอันที่ตั้มเราไปซ้อมบานเนาะจังหวะนี้เรากดอันที่ข่อยเขเลยตีเล่านาะโอ้โหตีกดตีพร้อมกับตอนที่เรากดสกิลอ่าเขื่อนว่าสกิลบิงแล้วเนาะอ่าบาดังกะบาดังกะสีไซมัดมันลวกขอเนาะแต่บาขอยโบเป็นยังโอ้โหโบแมนว่ากูโบเป็นยังเนาะกูเกือบตายแต่ว่าจังหวะนี้บาดังโบยอมกับบอลเนาะข่อยชีปิดเล่าเฮ็ดเล่าแบบว่า แตกหน่ายิมเยิ่มเลยเนะ <g ül> าะเอาเอ,อ,อเรียบร้อยเนาะโอ้โหแตกหน่ายเนาะเออไลวะเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงไอเหี้ยตัดผาบมาเล่นกลางนอนซัพพอร์ตเขา,ายาออกมาจากปลาข่อยเลยจัดการเซตยอ่อเราไปนอนหลังจากที่ออกมาจากปากอ่อไอเนาะโอ้โหเรียบร้อยเนาะบาดดังกับซอยบอ่อท่านข่อยเลยจัดการเซตย่อไปเนาะบาดนี้เข้ากับลงมาเล่นลุมตอเลยเนาะ จอจากเมื่อกี้เลยเนาะลงมาเล่นลุมเลยมาเสร็จอมียเนาะเสร็จอสูเดเสร็จอสูเดเอาแตกในเลยเนาะเมียโอโ้โหเยิมย้มเยิมยยย้มอ๋อคุณสตีเลียงวะแต่ว่าในแมปเหมือนที่หักเมียข่อยจะลุดแมปเนาะมาจอป่อมมนดันป่อมคนเดียวข่อยก็เป็นโตกันปอมด้วยอรซีข่อยเลยจัดการเมียนเราไปเนาะข่อยเลยแตบเราไปนะจังว่านี่ข่อยว่าจะขข้นไปแตบมีเอาเนาะแต่ว่า เหมือนข่อยล้างสะฮอนข่อยมันบอกว่ามีเงากาลังยางมาก่อยเลยมาเกมห้ยังบุษะก่อนเนาะเปรี้ยงเนาะหลังจากนั้นก็เป็นการแตบมีเงาที่หักเขาต่อเนาะอมีเงากะยานฮิตยาทำขันอย่างนี้นะโอ้โหโอ้โอ้ก็คอยเกือบข่อยเกือบสำเร็จภารกิจเมื่อกี้เนาะโอ้บะเมียนเนาะอะไรวะเก็บกูสิตรีเหลืองบานีะหลังจากนั้นก็มาเล่นเทิงกันเลยเนาะข่อยเห็นมีเงาคอยแตบแล้ไปอีกบันโอ้ยเรียบร้อยเนาะอีฟก็จนกดฟิกเกอร์นี้กันเลยเชี่เนาะเพราะว่าย่านถึงแตบกดเนาะ อะไรวะแต่ว่าคนทิตถึกแต่คนต่อไปเนาะแมนโฟลินเนาะเรียบร้อยเนาะสองมัดอันตีหลวงเลยโอ้ยไอ้คือเก็บแต่ผู้หญิงวะเก็บแต่ฮีโร่ผู้ยิงเนาะไอ้อเป็นผู้ยิงกันเออวะกูไม่มีหำนี่วะอะไรวะเมืยแต่ผู้ยิงแล้วเนาะเขาจะมาแต่ผู้ทายเนาะเออพูดแล้วกูเหมือนจะเป็นเกย์นะแต่ว่านี่ฮายาบุษะโอ้เรียบร้อยเนาะเจอไอตี่องสามัดถึงกับปลวงเลยเนาะโอ้โห เรียบร้อยแล้วแต่ผู้ชายแล้วเนาะโอ้โหพวกเราคุณเหมือนจะเป็นเกย์เลยเฮียไอ้เฮียเกย์สกิบดีตอนแรกว่าจะตีหลอดแล้วเนาะแต่ว่าที่หากเมียข่อยมาดันป้อมข่อยเลยจัดให้เราบอลหลาบอลจืดนจัดให้เราจักบาทหนึ่งโอ้โหมัดเตี่ยวล่วงเลยแต่ว่าบาดังนี่เห็นวับใส่ยไอ้ไล่เถื่อนเนาะไอ้เลยจัดให้เราเป็นเราบาทหนึ่งปื๊บป่าปื๊บเอาเลยหายังบุษามาจัดให้เราอีกซองมัดหลวงเลยขอโทษละกัน แล้วอีฟจะมาเก็บงาน,นเนาไอายเลยโ oh, อ้เรียบร้อยเนาะอีฟก็เรื่มแห้งแล้วเนาะเสียบร้อยเลยแต่ว่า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 เรียบร้่อยอเนาะถืออ่าฟ้ามหอยจัดการปบบเป็นนอ d o u บ l e k i เลยล้างแขนให้ผมแบบสุดยอดอะ่ะกูแขนกูแขนอะแขนเนียกูนนแขนตรงนี้มึงทำให้รถกูเป็นแบบนี้ในสะัตว์กูแขนมึงกูบอกเลยมาสวงเอาหลอดกันเลยเนาะ ข่อยเลยจัดในโฟรดินมัดเดียวหลวงเนาะบอท่านในเห็ุยังจัดให้ฮายาบุไซอีกสองมัดหลวงเนาะก็เกิดเคยตั้มไปอีกโอ้ถือกลัดจากคินเนาะข่อยเลยกาวาจาจดันเหนไปแตลืมไปเลยว่าอีฟมันแห้งและครูดาวมันก็ไววอีกโอ้โหข่อยเลยถือเก็บไพไว้อ้าวกันเลยทีเดียวนะทีมข่อยเบอร์ตีหลวงเบอร์ตีเลยเนาะ บาดังกัไปเอาหลอดเลยเนาะโอ้โหมาเบิ่งกันว่าจังหวะนี่ป้อมข่อยสิดเรือโบนอไปเบิ่งกันเลยเบิ่งจากการตีป้อมข,อง,ของบาดัง<ค>นั้นะจะกูแค้นกูนคแ,คนคแค้นนะนะจะก,กูแค้นนะครับรแต่ว่าคนสกอออกมาแลน้อข่อยชนะแต่ว่ามันเบิ่งกันมาข่อยสิชนะโดยไม่ที่ใดเนาะฟร์มข่อยกดฟร์มใส่คิบน้องบาดังกับตีป้อมแต่ว่าบบมีคลิป้อมเกือบแตกนะมันบาโบไม่คิปเราตีป้อมบาละสามิบเนาะโอ้โหดาเมจลดลงไปแต่ แล้วพแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากปกติตีปอมแล้วค่อยกั็มาเอาโฟลินต่อนาะจาังหวะนี้หลังจากที่เกิดเลยโฟลินโดนไปสองสามมัดสกิลสองลวงเลยเนาะแล้วดับโปเคียวอีหลวงเลยเนาะมัดเดียวแล้วหายาบุษก,า,การจ้ามาลอยปอมแต่บอลไม่คลิปเนาะมันกดแทะแข้งนะพี่สิอู้กดแทะแข้งกับบอลหลอดเนาะโอ้โหนี่แหละเนาะแบบว่าล,ลินเสียงเกินไปเนะาะจ้ามาเอาปอมแต่ทั้งทั้งที่บอมไม่คลิปเนาะ โอ้โหไอ้แมพเหมือนกับว่ามีเงียกับหายาบุสะสองพัวเมียกำลังจะดันป้อมคอยเนาะคอยเลยตีรลบวไปืบเนาะโอ้โหสองมัดหลวงบวกกับอันตีแล้วจังหวะนี้ก็จะเอาหายาบุสะต่อเลยเนาะหายาบุสะกดอันตีไปเนาะแต่เท่าที่เบิ่งเลยบล่อเนาะยาบุสะเรียบหล่อเอาเป็นไปตามที่ขาดอะไร แอวาสองพวเมียอยู่เล่นลุงกำลังใช้ด้านป้อมข่อยต่อเนาะแต่ว่าเบาิ่งในแม่ละฟฟลินยังมากคนเดียวแล้วบ,บดังก้า,ออาอปอข่อย,อยอเลยจัดฟฟลินแตบไปปืบนะโอ้ยยังบออะ้รเนาละเพิ่งบแบบว่าข่อยยังบอทันสม็จเลยจัดปีเนาะโอ้หเรียบร้อยเลยจังหวะนี้คนหนึ่งตีหลอดคนหนึ่งจะจบเนาะคนหนึ่งก็กคือข่อยเองเนาะข่อยจะจบป้อมเขาเนาะบอไว้แล้วเนวนี้ยือมาดนเกินไปแล้วเนาะข่อยจะจบป้อมเขาแล้วจังหวะนี้พุมสนกังตบ ปื้บโอ้โหดาเมจถึกป้อมน้ำโนคอยด์เป็นคนที่ตีป้อมนนแล้วป้อมเขาก็แตกเป็นที่รบร้อยครับวิกตอรีโอ้โหโคตรมันเลยเกมนี้ <c oughs>